นิทานเรื่องเสือผู้หยิ่งผยองกับชายชรา การครั้งหนึ่งมีเสือเจ้าป่าตัวหนึ่งที่มีนิสัยหยิ่งยโสและคิดว่าตนเองเก่งกาจที่สุดในป่ามันไม่เกรงกลัวสัตว์ตัวใดและมักชอบดูถูกสิ่งมีชีวิตที่ดูอ่อนแอว่า วันหนึ่งขณะที่เสือเดินเล่นอยู่ในป่ามันได้พบชายชราเดินถือไม้เท้าอยู่ชายชราดูอ่อนแอและไม่มีท่าทางน่ากลัวเสือจึงหัวเราะเยาะและกล่าวว่า เจ้าแก่ขนาดนี้ยังกล้าเข้ามาในป่าของข้า เจ้าไม่กลัวหรือว่าข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร ชายชรายิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงใจเย็น เจ้าคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุดในป่าแต่ความแข็งแกร่งของเจ้าก็ไม่ใช่ทุกอย่างหรอก คำพูดของชายชราทำให้เสือรู้สึกไม่พอใจ จึงท้าทายว่า ถ้าเจ้าไม่กลัวข้าขอดูว่าเจ้ามีอะไรที่เหนือกว่าข้า ชายชราไม่ตอบอะไรแต่พาเสือไปยังทุ่งโล่งแห่งหนึ่ง ขณะนั้นมีกับดักที่นายพรานวางไว้ชายชราแกล้งเดินไปใกล้กับดักเพื่อยั่วยุเสือเสือที่มั่นใจในความสามารถของตนรีบกระโจนเข้าไปโดยไม่ทันระวังและสุดท้ายก็ติดกับดัก เห็นหรือยัง ชายชราพูดพร้อมยิ้ม เจ้ามีแรงและพลัง แต่เจ้าขาดความรอบคอบและปัญญานั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เจ้าแพ้ หลังจากนั้นนายพรานก็มาถึงชายชราช่วยปล่อยเสือออกจากกับดักและกล่าวว่า จงอย่ามองข้ามปัญญาและอย่าหยิ่งผยองจนเกินไปมิฉะนั้นเจ้าจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในที่สุด ข้อคิดจากนิทาน ความแข็งแกร่งทางกายไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดการใช้ปัญญาและความรอบคอบคือสิ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและความอยู่รอดที่แท้จริง